สวัสดีค่ะ มาติดตามค่ะ นุ้ยในนุ้ยนะคะใน Facebook แล้วก็ นุ้ยใน สามหกเก้า YouTube ค่ะ แล้วก็ยังมีช่องสำรอง Rumble ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะ แนะนำให้ไปสมัครกันนะคะ ใครสนใจหมวกค่ะ Make Earth Great Again นะคะ หมวกปักสีเขียวสีแดง สนใจจองกันนะคะ ตอนตอนนี้เปิดจองค่ะ ถ้าถ้ามีคนจองถึง ยี่สิบ ขั้นต่ำยี่สิบ นะคะ เขาถึงจะปักให้นะคะ มีสีแดงนะคะ ใบละ สามร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ก็ส่งฟรีนะคะ สนใจทักกันมาค่ะ ในใน Facebook นะคะ หรือไม่ก็ใน ไลน์ เนาะ ก็สนใจทักกันมานะคะ เรามาดูคลื่นความถี่ของสมองนะคะ brain waves ก็คือคลื่น ของสมอง frequency ก็คือความถี่นะคะ mental condition ก็คือสถานะทางจิตของเรานะคะ ซึ่ง ฝ่ายมืดเนี่ยพยายามจะควบคุมสถานะทางจิตของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ควบคุมเนี่ยเขาก็จะควบคุมนะคะ เดลต้าคลื่นเดลต้าเนี่ยเรานอนหลับลึกคลื่นเตต้าเรา หลับไม่ลึกนะคะ แล้วก็อัลฟาเนี่ย ก็ awake relax ตรงนี้อะค่ะ คนที่ดูทีวีเนี่ยเขาจะควบคุม เขาเขาจะควบคุมตอนที่เรามีคลื่นสมองอยู่ในอัลฟานะคะ เพราะว่าถ้าเราดูทีวีทั้งวันอะไรเงี้ย นี่แหละค่ะเขาตั้งโปรแกรมให้เรา เพราะฉะนั้นตอนที่เราอยู่อัลฟาเรานั่งสมาธิเสร็จแล้วเราจะต้อง เออควบคุมจิตของเรา ก็คือสั่งได้เราเราอยากได้อะไรเราสั่งตอนที่เรา มีจิตอยู่ alpha wave นะคะ ซึ่ง ฉันมีความสุข ถ้าถ้าสมมติว่าเรานั่งสมาธิเสร็จแล้ว เขาจะแนะนำให้เราเนี่ยจินตนาการนะคะ จินตนาการอะไรดีๆ ถ้าสมมติว่าคนที่ อยากมีสุขภาพสมบูรณ์ ก็ให้นึกถึงตอนที่เรา กินอะไรที่ดีๆอ่ะ ไม่ใช่กินขนมกินไอศครีมกินเหล้าอะไรเงี้ยปาร์ตี้อะไรเงี้ยเนาะ นึกว่าเรากิน ผักผลไม้เนื้อที่มีสุขภาพดีทำให้เราสุขภาพดีงั้นนะอะไรงั้นนะคะ ถ้าอยากจะมีเวเคชั่นเราก็ คิดว่าให้คิดตอนนั้นให้เราไปเดินป่าเดินอะไรอะดูธรรมชาติไปทะเลอะไรเงี้ยเนาะแล้วแต่เราอยากจะได้นะ อยากได้รถก็นึกถึงรถอะไรเงี้ยนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ เราจะ อ อยู่ตรงอัลฟาเนี่ยเราจะ ขอจักรวาลอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ beta wave เนี่ยก็คือ exciting นะคะ exciting awake exciting เขาบอกว่า classification คือ เอ่อเดี๋ยวนะคะ สมองเราเนี่ยมีคลื่น แล้วก็ mental condition ก็คืออสถานะเนี่ย เหมือนเกียร์รถนะคะ เดลต้าก็คือเกียร์ low high สูง ก็เบต้านะคะ คือ low นี่คือต่ำนะคะ เกียร์ต่ำก็คือเดลต้า แล้วก็ ช่วงเหมือนเรากระตุ้นด้วยคาเฟอีนก็คือก็คือเบต้านะคะ ตอนที่เรามีความกระตุ้นด้วยคาเฟอีนอะไรเงี้ย แล้วอัลฟาเนี่ย ก็คือ มันอัลฟากับเบต้าเนี่ย ทำให้ ถ้าเกิดตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยู่ในในเบต้าหรืออัลฟาแล้วดูทีวี ดูช่วงที่เรามีคือเหมือนเหมือนดูละครเศร้าๆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ดูเรื่องเกี่ยวกับ การ สงครามอะไรเงี้ยโศกเศร้าสง แบบมีการฆ่ากันอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ามันนำให้เราไป ถึง increase stress ก็คือความเครียดนี่แหละค่ะ แล้วก็ anxiety ก็แล้วก็ depression แล้วก็มีความ เหมือนกับว่าอะไรอะ depression นี่เหมือนกับว่าเดี๋ยวนะคะ เพราะวันนี้มันสมองช้านะคะก็คือแบบซึมเศร้าอะนะ แล้วก็ นำไปให้เรามี ความ ความต้านทานต่ำ นี่ก็คือเขาจะพยายามเอาอะไรออกมาในทีวี ตอนที่เรามีอยู่ คลื่นสมองเดต้าไอเบต้ากับอัลฟานะคะ ตรงนี้แหละค่ะ เราจะมีความต้านทานต่ำนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีอัลฟาเบต้านะคะ ถ้าเรานั่งสมาธิแล้วเราอยู่ในอัลฟาตรงนี้นะคะ อันนี้อันนี้แอดวาดเองนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ manifest manifest ก็คือจินตนาการสิ่งที่เราต้องการนะคะ อ่าเรามีอยู่ อ่าเราอยู่ในอัลฟาแล้วเราอยู่ในสถานะ ของ conscious ก็คือมีสตินะคะ มีสติ แล้วเราสามารถเชื่อมกับ super conscious mind ก็คือจักรวาลนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราก็คือจักรวาล คือจักรวาลเราตัวเราคือจักรวาล จักรวาลเนี่ยมีหลายจักรวาลใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ไปเชื่อมกับจักรวาลอันใหญ่ super conscious mind ก็คือแบบ ส่วนรวมอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเราก็ส่ง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เขียน ลูกศรไว้นะคะ เราส่ง ไปยัง super conscious mind ของคนที่เราต้องการที่จะแบบจินตนาการให้เขาอะไรเงี้ยนะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่สบายหรือว่าเขาเอ่อเราอยากส่งความสุขไปให้เขาว่างั้นเถอะ เราก็ส่งไปมีลูกศรไปตรงนี้นะคะ ส่งไปซับไป super conscious mind ของคนอื่น แล้วทีนี้คนตรงคือตรงนี้แหละค่ะ เขาก็จะส่งมาให้ conscious mind ของคนที่เรารักตรงนี้ อันนี้ก็คือวิธีที่เหมือนกับว่าถ้าเราถ้าเราอยู่ในอัลฟาเนี่ย เราจะทำได้นะคะ คือนี่ก็คือแบบ นี่คือโลกใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนกำลังเรียนรู้อันนี้ แต่เราต้องฝึกนะคะ นี่ก็คือวิธีการ manifest ก็คือการที่เราจินตนาการนะคะ สิ่งที่ดีๆ อยากได้อะไรก็จินตนาการนะคะ อ่า โอเคค่ะ จบไปแล้ว อ่า เดี๋ยววันหลังนะคะ จะมาทำวิดีโอค่ะ เกี่ยวกับการที่เราคล้ายๆว่า mind control ตัวเราเองนะคะ เพราะว่าคนนี้เขาเริ่มตั้งโปรแกรม mind control ให้กับครอบครัวของเขานะคะ เพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ยไปโรงเรียนแล้วก็มีครูส่งจดหมายมาที่บ้านว่าลูกสาวเนี่ยเรียนไม่ดีนะคะ ทีนี้เขาก็เขาก็มีความรู้เรื่องเอ่อเกี่ยวกับคลื่นไฟฟ้านะคะ ถ้าคลื่นวิทยุอะไรเนี่ย มันก็คล้ายๆ มันก็เหมือนกับคลื่นในตัวเรานะคะ เพราะว่าในตัวเราเนี่ยมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะเขาก็เลยใช้เหมือนกับว่าใช้หลักการเดียวกันมา control ลูกสาวของเขาให้อยู่ในอัลฟานะคะ เสร็จแล้วเขาก็อ่านหนังสือให้ลูกคนคนนั้นทีนี้แล้วไปโรงเรียนคือในช่วงเวลาต่อมาโรงเรียนลูกสาวก็เรียนเก่งมาก แล้วทีนี้เขาก็เลยคิดว่า เอ๊ะอ้าวมันมันฟลุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ แล้วทีนี้เขาก็ไปสอนคนอื่นด้วย คือสอนสอนลูกเจ้าของนี่แหละ หลายคน แล้วทีนี้เขาก็เอาลองลองสอนชาวบ้านสิ เขาก็เลยสอนคนในเด็กๆในแถวบ้านด้วย นี่แหละค่ะ เขาก็เลยแบบมีหนังมีหนังสือขึ้นมา แล้วก็มีโปรแกรมที่ Mind Control ตัวเองแทนที่จะให้คนอื่นมา Mind Control เรานะคะ แล้วทีนี้สมมติว่าเราอยู่ในอัลฟาเนี่ย เราสามารถบำบัดโรคได้ภูมิต้านทานสูง เราสามารถจินตนาการว่าเราเนี่ยคือหายจากโรคอะไรก็แล้วแต่ แต่เราต้องฝึกตรงนี้แหละค่ะที่ที่มันมันไอ้นั่นมากมันอลังการมากเลย ซึ่งตอนนี้โปรแกรมนี้กำลังแบบ กำลังแบบ คล้ายๆว่าคนกำลังนิยมกันนะมันกำลังเผยแพร่นะคะเพราะว่าตอนนี้ พลังงานมันสูงแล้วทุกอย่างก็จะเผยแพร่อย่างรวดเร็วเนาะเพราะว่า โปรแกรมนี้นะคะเรียกว่าโฮเซซิลวานะคะถ้าเกิดใครไปถ้าเกิดเขาใครเข้าใจภาษาอังกฤษนะคะไปหาดูใน YouTube แล้วก็ เขาคนนี้นะคะโฮเซซิลวาเนี่ยเขา รู้สึกว่าจะอยู่ช่วงเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ดังมากนะคะถ้าเกิดใครทำเนี่ยใครใคร ฝึกได้เนี่ยดีมากนะคะ โอเคค่ะมาติดตาม มาติดตามเรื่องเกี่ยวกับคือเราติดตามเรื่องข่าวเรื่องธนาคารล้มอะไรเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ต้องตกใจค่ะเพราะว่า ถ้าเราฝึกสมาธิแล้วเรามั่นใจนะคะทุกอย่างสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรามันไม่มีสิ่งที่ไม่ดีเลยคือมันมี แต่เฉพาะการจัดฉาก อันนี้ก็คือ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ก็แปลคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่านี่ก็คือการ reset นะคะ การ reset ครั้งยิ่งใหญ่พวกเขากำลังนำสกุลเงินดิจิทัล มาควบคุมนะคะ ซี บี ดี ซี ก็คือ Central Bank Digital Currency นะคะเขาจะต้องเขาจะใช้อันนี้ก่อนนะคะแล้วคนก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะควบคุมนะคะเพื่อปลุกให้ คนที่ยังไม่ตื่นตื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นของฝ่ายมืดนะคะ และ คือควบคุมรายได้แล้วก็จะให้หลอกให้เราเนี่ย ได้รายได้พื้นฐานนะคะคือ ยู บี ไอ นะคะ Universal Basic Income อะไรเงี้ยเนาะรายได้พื้นฐาน แต่เขาก็จะให้แค่เหมือนกับว่าที่เมืองไทยเนี่ยให้ให้เดือนละห้าร้อยหกร้อยอะไรเงี้ยเนาะคือ อ่า มันมันมันไม่พอกินนะคะถ้าจะอยู่แบบนั้น แต่แต่ เราจะต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนแล้วเราถึงจะ เห็นเขาล้มละลายนะคะคือ เสร็จแล้วทางฝ่ายแสงเขาถึงจะมา เขาถึงจะเอาโปรแกรมที่เขาตั้งไว้แล้วให้ให้กับประชาชนนะคะ แล้วเขาบอกว่าแล้วพวกเราก็จะแยกกันไปหมดอะไรเงี้ยนะอยู่ที่ว่าคุณจะ มองมันอย่างไรแต่ข้าพเจ้าจะกล่าวอย่างนี้ ในท้ายสุดและสุดท้ายเมื่อเป็นเช่นนั้นคือคนก็จะเห็นนะคะถ้าเป็นเช่นนั้นทุกอย่างต้องสมดุล สุดท้ายแล้วจริงๆสุดท้ายจริงๆเลยทุกอย่างก็จะสมดุลนะคะเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาทำจะดึงดูดความวิบัติมาสู่พวกเขานะคะ กฎแห่งจักรวาลมี มีใช้ตลอดเวลามันเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะเหมือนเหมือนตอนที่ทรัมป์ จะถูกเขา ไล่ออกจากตำแหน่งอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เอาเขาเข้าคุกเนี่ย คือสุดท้ายก็ไม่มีผลไม่เป็นผลสำเร็จนะคะ แต่คุณต้องถามตัวเองว่าคุณกลัวมากแค่ไหนนะคะ และคุณต้องจัดต้องกำจัดความกลัวนั้นนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะส่งความกลัว ให้ให้พวกมันนะคะ ถ้าส่งความกลัวออกไปเนี่ย พวกเขาก็จะได้นะคะ lose เนี่ยมันเป็นพลังงาน มันเป็นพลังงานอีกอันหนึ่งนะคะ ที่เรา เรากลัวเนี่ย เราผลิตพลังงาน lose ออกมาเนาะ จากตัวเรานี่แหละ ข่าวการสงคราม ข่าวการฆ่ากัน ข่าวอะไรที่ว่าไม่ดีเนี่ย มันถึงออกมาในในทีวีนะคะ เพราะว่าเขาดึงดูด lose ของเราออกไปนะคะ เขาได้พลังงาน แล้วเราก็เสีย แต่ถ้าเรามีความรักเนี่ย เขาดึงไปไม่ได้นะคะ เราชนะเขา เรามีความสุข อย่างเงี้ย เราหัวเราะ เราไม่ เราไม่มีความกังวลนี่แหละ เขา เขา เขาแพ้เลย พลังงานแบบเนี้ย คือเขาจะได้มากขึ้น แล้วเขาก็จะอยู่นานขึ้น อะไรเงี้ยเนาะ คุณมีพลังมากกว่าที่คุณรู้และ นี่คือช่วงวิกฤต เราก็ต้องแบบ คือเรา พยายามไม่คิดถึงมันนะคะ เขา เราไม่เสพข่าวว่างั้นเถอะ อตอนมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าแอดก็ คือ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไม่นินทา คือแม้แต่คนที่เราไม่ได้เคยไม่รักนะคะ เคยไม่ชอบ เราก็ต้องส่งความรักไปให้เขา นี่ก็คือความที่ว่า เรารักยังไม่มีเงื่อนไขไงคะ แอดก็เลยแนะนำให้ว่า แม้แต่ นักการเมืองแม้แต่เจ้านะคะ เราก็ต้องให้อภัยเขา บางคนพอบอกแบบนั้นนะคะ มีคนแบบ คลิก ออกไปจาก YouTube เลย ก็คือมีหลายคนนะคะ ที่คลิกออกไปจาก YouTube คือเราบอกความจริงนะคะ ความจริงก็คือความจริง เราต้องให้อภัยเขา แบบ อันนี้ก็คือแบบความรักที่ไม่มีเงื่อนไขไงคะ เพราะว่าเขาก็ถูก control เหมือนกัน เขาถูกควบคุม เขาก็เลยทำ เราก็ถูกควบคุมเหมือนกัน แต่เราถูกควบคุมในในในระดับ ในระดับหนึ่งไง ถ้าเขาอยู่วงในเนี่ย คนอยู่วงในเนี่ยจะถูกควบคุม อันนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้านะคะ พระเจ้าคือเป็นคนตัดสิน เราเป็นคนที่ อยู่ข้างนอก เราไม่สามารถตัดสินใครนะคะ เราอยู่วงนอก นี่แหละค่ะ นี่คือความ การให้อภัยต่อคนที่ เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรตรัสรู้ใช่ไหม พระเจ้าเนี่ยคือ พระพุทธเจ้าเนี่ย ให้อภัยได้หมดเลยใช่ไหมคะ ตรัสรู้แล้ว คือผู้ที่กังวลตลอดเวลา คุณคุณเป็นคนประเภทไหนอ่ะกังวลตลอดเวลาอย่างเมื่อวันวันก่อนนะคะ ก็คุยกับเพื่อนเพื่อนเขาก็มาถามนะคะว่าทำไงดีอะไรเงี้ยเนาะเขายังกังวลอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็อธิบายไปว่าไม่จำเป็นจะต้องกังวลอะไรเลย เพราะว่าถ้าระบบใหม่มันมา ถึงแม้ถึงแม้ว่าระบบเก่ามันไปเนี่ยระบบใหม่มาเนี่ย ทุกอย่างก็จะเขาทางฝ่ายแสงก็จัดไว้ให้พวกเราหมดแล้วค่ะ เราไม่ต้องกลัวอะไรเลย ถ้าเรารู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ผู้ที่มีศรัทธาไม่สั่นคลอน คือเรามีศรัทธานะคะ เราเรารู้ว่าพระเจ้าควบคุมสถานการณ์ ฝ่ายแสงควบคุมสถานการณ์นะคะ ก็ไม่สั่นคลอน เพราะว่าเราไม่เกรงกลัวสิ่งใดๆทั้งสิ้นสิ่งที่สิ่งที่กำลังจะมาถึงนะคะคือเราเนี่ยคือผู้สร้างนะคะ เราคือผู้สร้าง เราเชื่อมั่น เราฝันให้ใหญ่ไปเลย